เอาละถึงเวลาทดสอบปฏิกิริยาตอบสนองแล้วเออฉันควบคุมขาไม่ได้ ว้าวเธอควบคุมขาไม่ได้จริงๆอะสงบหน่อยสิเจ้าขาเอ้ย ช่วยฉันเอามันลงหน่อย เออมันดูเหมือนปฏิกิริยาตอบสนองของเธอจะโอเคแล้วนะ โอ้ยนิ้วโป้งฉันใช่ใช่ฉันว่ามันคงเจ็บน่าดูดูสิขนมสักหน่อยน่าจะช่วยให้เธอดีขึ้นนะ นั่นอะไรอ่ะ ช็อกโกแลตเหรอไม่อนุญาตให้เอาเข้าโรงพยาบาลนะ มานี่ดีกว่ามาดูนิ้วโป้งของเธอกันโอ้ยทำไมรถเข็นถึงไม่ขยับล่ะ ถึงฉันไม่อยู่ก็อย่าลืมกันนะ ฉันอยากให้เขาได้กินขนมจริงๆอยากรู้จังว่าจะแอบเอาเข้าไปได้ไหม แค่ถูพื้นน่ะ เฮ้ย อะไรอยู่ในถังน่ะ เอาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ไม่น่าได้ผล หรือว่าฉันอาจจะ ว้าวเต้นเก่งนี่ เดี๋ยวหยุดตรงนั้นเลยห้ามเอาขนมเข้า ใช่ฉันว่านั่นก็ไม่น่าได้ผล เดี๋ยวฉันว่าฉันคิดออกแล้ว ฉันมีเงินเท่าไหร่กันนะ เฮ้ยบางทีคุณน่าจะปล่อยให้ฉันเข้าไปนะ โอ้ว้าวนั่นเงินเยอะเลยนะ เฮ้ยฉันไม่ได้บอกให้เธอเข้าได้นะ ไม่เดี๋ยวฉันก็จนพอดี นึกอะไรไม่ออกแล้ว ครับอะไรนะผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ว้าวฉันว่าเขาทำให้ฉันคิดออก เฮ้ยอันนี้โรงพยาบาลอนุญาตนะ อ๋อแค่กลิ่นก็บอกได้เลย รีบเอาเข้าไปเลย อือหือกลิ่นอะไรกันเนี่ย เออมองอะไรงั้นเหรอ เฮ้ยดูสิว่าฉันเอาอะไรมาให้ อะไรอ่ะกลิ่นเหม็นชะมัด รู้น่าแต่ฉันแอบเอาเข้ามาด้วยวิธีนี้แหละนายต้องใช้ช้อน เชื่อฉันสิ เฮ้ยนี่อะไรนะเธอเอาช็อกโกแลตมาให้ฉันจนได้สินะโอ้ไม่ซ่อนเร็ว รู้สึกยังไงบ้างพอจะกินอาหารได้ไหม โอ้อีรสชาติแย่ชะมัด โอ้ใช่ฉันไม่โทษเธอหรอกฉันเอ่อมีคนไข้คนอื่นให้ต้องไปดูด้วยอ่ะ แล้วทีนี้เราจะเอาเจ้านั่นลงมายังไงล่ะบางทีฉันอาจจะกระโดดคว้าได้นะ หยุด นี่คือสาเหตุที่นายเจ็บตัวตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอ แค่รอตรงนี้ฉันมีวิธีแล้ว ด้ามไม้กวาดนี้น่าจะใช้ได้ ไปทางซ้ายอีกหน่อย ไม่ ไม่ใช่ซ้ายนั้น เอาล่ะ นี่ก็ไม่ได้ผล ได้เวลาใช้ท่าไม้ตายแล้ว โอ้ยนิ้วฉัน เร็วๆเข้า เอ่อ ทำอะไรกันอยู่น่ะ ฉันแค่ เอ่อ ยืดกล้ามเนื้อนะคะ ออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรง อะไรเนี่ย พวกเธอทำใช่ไหม ฉันเอาดอกไม้มาให้เธอ เออ ขอบใจ ดูอะไรอยู่อะ นี่แหละที่ฉันต้องการ ขนมสักหน่อย ปิ้งปิ้ง เฮ้ย ฉันได้ยินว่าคุณคือคนที่คอยจัดเตรียมขนม มีให้เลือกเยอะเลย อยากได้อะไรล่ะ ฉันเอาหมดเลย แค่นี้พอไหม วันนี้น่าเบื่อจริงๆ โอ้ว่าไง เธอเอาอะไรมาด้วยน่ะ ไม่นี่ แค่โทรศัพท์น่ะ หืม ต้องเช็คก่อนนะ อากาศมันร้อนเกินกว่าจะใส่แจ็คเก็ตนะ อือของต้องห้ามทั้งนั้นเลยนี่ บางทีฉันอาจจะแอบเข้าไปได้ คิดว่าฉันจะไม่เห็นเธอจริงๆเหรอ ฉันจะวิ่ง วิ่งจนเธอมองไม่เห็น ว้าว เขาวิ่งเร็วจัง เขาไปที่ประตูแล้ว แต่ก็เร็วไม่พออยู่ดี ทำได้แล้ว ประตูอยู่ตรงหน้า ฉันไม่คิดว่างั้นนะ แฟลช นี่คิดว่าจะได้ผลจริงๆเหรอ โทษครับ ผมมาเยี่ยมเพื่อน โอ้ ถามจริง สเก็ตบอร์ดชนะใสๆ โอ้คุณพระ ขอโทษจริงๆ ขนมให้เธอ และให้คุณด้วย โอ้ว้าว ของโปรดฉันเลย ฉันไม่ได้ลืมเธอนะ yes ลูกอมอย่างที่ฉันอยากกินเลยล่ะ ระวัง โอ้ย เจ็บแน่ๆเลย โอ้ย อยากกินบะหมี่จัง ดูรูปพวกนี้สิ เธอคงอยากกินมากจริงๆ อืม เฟรนช์ฟรายนี่ของโปรดเลย สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ฉันมาเยี่ยมเพื่อน แต่ดูกล้ามฉันซะก่อน โอ้ว้าว ฉันหมายถึงคุณดูสุขภาพดีมากเลย คุณจะว่าอะไรไหมถ้าฉันอขอจับกล้ามท้องหน่อย ฮะ ทำไมมันถึงกรอบแกรบ เฮ้ย นี่ไม่ใช่กล้ามท้องเลย เอาบะหมี่ออกไปเดี๋ยวนี้ โหย คิดว่าจะได้ผลแล้วเชียว เฮ้ย นิตยสารนี่ โอ้ว้าวฉันว่าฉันน่าจะทำได้นะ ขอโทษครับผมมาเยี่ยมคนไข้นะครับ นั่นมันผมของคุณเหรอ เฮ้ยเขามีบะหมี่อยู่บนหัว ไม่อายเลยนะฉันเพิ่งทำความสะอาดบะหมี่เมื่อกี้ไปเองนะ ใช่อย่างที่เธอเพิ่งพูด อะไรนะนี่ยังอยู่อีกเหรอ อืมน่าสงสัยจริงๆเฮ้ย ฉันพยายามทุกอย่างที่ทำได้แล้วเพื่อเอาบะหมี่เข้ามาให้เธอ ได้เวลาอาหารเย็นแล้ววันนี้มีบะหมี่อยู่ในเมนูด้วยโอ้ว้าวแล้วฉันต้องเจอปัญหาตั้งมากมายเนี่ยนะ เออนายไปได้แล้ว เอานี่ดื่มน้ำสักแก้วจะได้สดชื่น เอ๊ะน้ำนี่จืดชืดน่าเบื่อจริงๆ อยากดื่มน้ำอัดลมจังเลยอ่ะ โอ้เออก็ได้พึ่งฉันได้แน่นอนทำไมเจ้านี่ไม่ทำงานนะ เฮ้ยคิดว่าจะไปไหนน่ะ เออก็ได้ไม่ยุติธรรมเลยเอาใช่แล้วกระบอกฉีดพวกนั้นใช้แก้ปัญหาได้แน่ เอาล่ะได้เวลาทำตามแผนแล้ว แต่ก่อนอื่นขอเข้าห้องน้ำก่อน ว้าวมีโค้กอยู่ตรงนี้ด้วยขอหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยโค้กฟรีเจ๋ง อู้อยากได้โค้กสักกระป๋อง เฮ้ยนายทำอะไรน่ะ อะไรกันเนี่ยโค้กฉันหายหมดเอาเหอะก็ยังไม่หมดนะฉันยังทำตามแผนได้อยู่ สวัสดีค่ะฉันเอายามาส่งค่ะ เอ่อได้เอาเหอะเข้าไปเลย เฮ้ยนี่ฉันเอง นี่อะไรอ่ะฉันไม่อยากฉีดยานะนี่มันโค้กอย่างที่นายอยากดื่มไงอ้าปาก ส่วนอันใหญ่ก็ของฉันเพราะฉันเป็นคนเอาเข้ามานี่นะ อืมอร่อยจัง แล้วคนไข้เป็นยังไงบ้างอ้าปากหน่อย นี่แอบเอาโค้กเข้ามาเหรอ โอ้ยเท้าฉัน เธอด้วยเหรอเอามันนี่ นี่อะไรอะ โค้กในกระบอกฉีดเหรอมากับผมเลยคุณพยาบาลคุณเจอปัญหาใหญ่แล้วจริงดิเรารอดเหรอเนี่ย คุณจะแอบเอาอาหารเข้าโรงพยาบาลได้ยังไงบอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อยและอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆและกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปดีๆแบบนี้อีก